ช่วงเวลานี้คงไม่มีโลกของแฟนบอลสโมสรใดจะเปล่งปลั่งเป็นสีอมชมพูมากไปกว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอีกแล้วนะครับชัยชนะเกมลีกสามนัดติดต่อกันมองเผินๆอาจไม่ได้มากมายหรือว่าพิเศษอะไรเพราะว่าว่ากันตามตรงแล้วมันเป็นอะไรที่โดยปกติทีมใหญ่ระดับท้าทายแชมป์มักจะทำให้เห็นเป็นเรื่องปกติอยู่บ่อยๆทว่าสำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมันกลับพิเศษและมันมีเหตุผลนะครับเพราะว่าชัยชนะต่อเนื่องสามเกมหลังสุดที่ได้รับมานั้นมันมีนัยยะที่มากกว่าแค่เก้าแต้มเต็มแต่มันยังเป็นชัยชนะที่แลกมาด้วยการได้ปลดพันธนาการอะไรหลายๆอย่างที่เคยผูกรัดพวกเขาเอาไว้อาทิเช่นพันธนาการไม่เคยชนะเกมลีกติดต่อกันเกินสองเกมขึ้นไปนับตั้งแต่รูเบน อโมริมเข้ามารับงานพันธนาการด้านอันดับที่ขยับขึ้นไปอยู่ในส่วนบนได้อีกครั้งในรอบปีกว่าพันธนาการประตูแรกของมาเตอุส กุนยาชัยชนะเกมลีกที่แอนฟิลด์ในรอบเกือบสิบปีและอะไรต่อมีอะไรที่เป็นผลพลอยได้จากผลงานตลอดสามเกมมานี้เป็นดอกเป็นผลของการลงทุนจากความซื่อตรงของรูเบน อโมริมที่หนักแน่นและยืนหยัดในแนวทางของตนเองแม้ระยะแรกที่ผลงานไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกด่าอย่างหนักว่าดื้อรั้นแต่ถึงวันนี้อย่างน้อยที่สุดแล้วเขาพิสูจน์ได้เห็นในระดับหนึ่งนะครับว่าการที่เขายึดมั่นในแนวทางฟุตบอลของตนเองมันไม่ใช่ความงมงายแต่มันคือศรัทธาจากช่วงระยะเวลาแรกที่ผลงานย่ำแย่เมื่อต้นฤดูกาลเกิดเสียงตั้งคำถามต่อระบบการเล่นของเขาว่าไม่น่าจะไปรอดภายใต้บริบทของฟุตบอลอังกฤษหลายเสียงบอกว่ารูเบน อโมริมนั้นเหมือนเด็กน้อยเด็กน้อยที่ถือเพียงเพื่อจะพิสูจน์ตัวเองว่าถูกต้องเท่านั้นจนไม่ใส่ใจว่าทีมจะเป็นตายร้ายดีมีผลงานอย่างไรครั้นปัจจุบันกับผลงานที่นำเสนอออกมาใหม่เสียงวิจารณ์ที่เคยมีบัดนี้พลันหายไปแล้วนะครับสามเกมที่ผ่านมาไม่มีนักวิจารณ์คนไหนตั้งคำถามเกี่ยวกับระบบของเขารูเบน อโมริมเข้ามารับงานกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเมื่อช่วง สิบเอ็ด พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมสัญญาจ้างยาวถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่อย่างที่เห็นกันนะครับผลงานมันไม่ได้สวยหรูเลยตลอดเวลาที่ผ่านมากระทั่งมีบางช่วงของเมื่อซีซั่นก่อนเจ้าตัวถึงกับหล่นคำพูดว่านี่คือทีมที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรแต่ในสามเกมล่าสุดที่ลงเอยด้วยชัยชนะรวดของปีศาจแดงมันมีสิ่งที่น่าสังเกตในแง่ของสัญญาณการปรับตัวของรูเบน อโมริมที่มีให้เห็นมากขึ้นมันเหมือนกับเขาเริ่มรู้แล้วว่าจะต้องโน้มตัวลงมาพบกันครึ่งทางเอาปรัชญาฟุตบอลของตนเองออกมา adapt เข้ากับบริบทการแข่งขันในอังกฤษสักหน่อยเริ่มรู้แล้วว่าบางทีการกระโดดให้สูงขึ้นต้องเริ่มจากการย่อตัวลงมาเพื่อเสริมแรงถีบให้ไปได้ไกลกว่าเดิมถ้าอยากจะเปลี่ยนผมจะเปลี่ยนเองแต่ถ้าไม่ก็ต้องเปลี่ยนคนมาทำทีมแทนผมเขาเคยประกาศกร้าวเช่นนั้นเอาไว้ตอนผลงานทีมยังทรงและทรุดสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือรูเบน อโมริมเชื่อว่าปัญหาของยูไนเต็ดหลักๆมันไม่ใช่เรื่องของระบบเขาย้ำเสมอว่าระบบที่เกมหนึ่งเคยพุ่งชนชัยชนะได้อย่างสวยหรูจะกลายเป็นระบบที่มีปัญหาได้อย่างไรในวันที่พ่ายแพ้บ้างการที่พวกเขาพุ่งชนชัยชนะสามเกมล่าสุดมานี้ต้องยอมรับนะครับว่ามันคือหลักฐานพิสูจน์ชัดเจนถึงคำพูดดังกล่าวของรูเบน อโมริมครับชัยชนะสามเกมติดต่อกันที่มันไม่ใช่แค่เรื่องของโชคดวงแต่ยังรวมถึงบางสิ่งบางอย่างที่ให้ความรู้สึกแก่แฟนบอลว่า มันมีความลงตัวมากขึ้น มีผลจากการกระทำซ้ำๆ จนผลลัพธ์จากการที่ไม่เคยเป็นคุณ วันนี้เริ่มสวิงกลับมาเป็นบวกมากขึ้น เพราะมันเริ่มจะเข้าที่เข้าทางในรายละเอียดมากแล้ว ตรงนี้ต้องยอมรับครับว่ารูเบน อโมริมควรได้เครดิตไปเต็มๆ และที่สำคัญนะครับ การที่ปัจจุบันเขาแสดงให้เห็นว่าระบบหลังสามที่เขาใช้ก็สามารถเดินหน้าเก็บชัยชนะติดต่อกันได้ สาม เกมได้ มันคือเครื่องสะท้อนกลับไปที่ความเคารพนับถือจากภายนอกและภายในที่มีต่อตัวเขามากยิ่งขึ้น ในฐานะของคนที่ยอมเป็นไม้หลักปักขี้เลนที่โอนเอ็นไปตามเสียงวิจารณ์ในบางช่วงเท่านั้น สิ่งที่รูเบน อโมริมทำให้เห็นคือการล็อกแก่นแกนของวิธีคิดด้านปรัชญาของตนเองไว้ แต่ในขณะเดียวกันก็ค่อยๆเปิดใจให้กว้างขึ้น เพื่อพัฒนาในส่วนที่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ไซมอน สโตน คนข่าวค่าย บี บี ซี มีบทวิเคราะห์ล่าสุดเอาไว้เกี่ยวกับรูเบน อโมริม ซึ่งเขาใช้คำถามตรงไปตรงมาเลยนะครับว่ารูเบนฉลาดพอที่จะไม่ดิ้นผางไปตามกระแสเสียงวิจารณ์ที่มีก่อนหน้านี้ในวงกว้าง สาม สัปดาห์ที่แล้วยูไนเต็ดลงสนามเจอกับซันเดอร์แลนด์ ท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่อนสะพัดว่าหากเขาแพ้เกมดังกล่าว อาจจะกระเด็นตกเก้าอี้ได้เลยในช่วงเบรกทีมชาติหลังจากนั้น แม้มีแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่ภายในจะยืนยันว่าไม่จริง และตามด้วยสัมภาษณ์ยืนยันอีกครั้งจากคนระดับเซอร์จิมแรดคลิฟออกมาแต่กลับมาวันนี้ช่วงเวลาไม่ถึงเดือน พวกเขาชนะไบรตันเกมล่าสุด ไบรตันซึ่งเป็นทีมที่ในการเจอกันหลายเกมหลัง แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขามีคู่มือ How to เอาชนะปีศาจแดงมาโดยตลอด ก่อนหน้านั้นพวกเขาบุกไปชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก มันกลายเป็นว่าหลังผ่านไป สิบเอ็ด เดือนในการดำรงตำแหน่ง สิบเอ็ด เดือนแห่งความวุ่นวาย และข้อสงสัยไม่จบไม่สิ้น แต่หลังจากสิ้นเสียงนกหวีดยาวเกมล่าสุด อโมริมได้รับการชูมือให้ชัยชนะในเบื้องต้นผลต่างประตูได้เสียกลับมาเป็นบวกอันดับขยับขึ้นด้านบน มันคือโมเมนตัมที่กำลังพลิกผันหลังมือเป็นหน้ามือ อโมริมปฏิเสธว่ามันยังไม่ถึงขั้นนั้น เพราะเขามองว่าแค่ทีมกำลังเล่นได้ดีขึ้นกว่าเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันเมื่อปีที่แล้ว พร้อมยอมรับว่า สาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องราวมันเปลี่ยน ก็ไม่มีอะไรการันตีว่าอีก สาม สัปดาห์ข้างหน้าเรื่องราวจะเปลี่ยนอีกถึงตรงนี้ผมคิดว่าต้นทุนที่ดีมากของรูเบน อโมริม คือเขามีผู้บริหารและเจ้าของที่วิสัยทัศน์สอดคล้องต้องกันจริงๆ และคลิปไม่ได้ซื้อเวลาตายให้เขา แต่เขาเชื่อในวิสัยทัศน์เดียวกันจริงๆ นอกจากนี้รูเบน อโมริมยังมีคำพูดที่ฉลาด โดยเขาบอกว่า ผมไม่เคยรู้สึกอับอายเลยว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ หรือไม่ชนะเกมเลย ผมรู้สึกเสมอว่าจิมเชื่อมั่นและรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ มันเป็นเรื่องของแฟนๆมากกว่า การเผชิญหน้ากับแฟนๆในตอนนี้มันแตกต่างออกไป แต่ผมรู้สึกถึงความเร่งด่วนที่จะต้องไม่ยอมเสียช่วงเวลานี้ไป ทุกสิ่งในวงการฟุตบอลสามารถเปลี่ยนแปลงได้ภายในหนึ่งสัปดาห์ไซมอน สโตนกล่าวต่อ ตอนนี้รูเบน อโมริมเริ่มมีทีมที่เข้ากับระบบของเขามากขึ้นเรื่อยๆ แต่มันยังมีรายละเอียดอีก ความมั่นคงของเซนเนอร์ลัมเมนเขาอาจไม่ตรงสเปคโกสมัยใหม่ แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรที่ก่อให้เกิดภาวะไม่น่าไว้วางใจอย่างอังเดรโอนาน่าและเอาตายบายินดี มาไทเดอลิกก้าวเข้าไปอยู่ในกลุ่มของผู้นำทีม เขานำแนวรับด้วยความแข็งแกร่ง กาเซมิโร่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และในทีมชาติเขาก็ได้รับตำแหน่งคืนกลับมาภายใต้การเฝ้าดูของอันเชลอตติกาเซมิโร่คือผู้เล่นที่อโมริมชี้เจาะจงเลยว่าทุกคนในทีมต้องดูเป็นเยี่ยงอย่างและเลียนแบบให้ได้ พวกเขากำลังเข้าที่เข้าทางและที่น่าสนใจคือโปรแกรมของพวกเขาปีนี้มีน้อย อโมริมรู้ดีข้อนี้ เพราะเขาเคยบอกเองว่าต้องใช้ประโยชน์จากเวลาที่ได้พักระหว่างสัปดาห์ให้เต็มที่ ผมคิดว่าสัญญาณมันชัดเจนจริงๆ ว่าสถานการณ์ของพวกเขากำลังพลิกฟื้นกลับมา ขณะเดียวกันแกรี่เนวิลตำนานของปีศาจแดงที่เพิ่งถูกบรรจุชื่อเข้าสู่หอเกียรติยศของฟุตบอลอังกฤษ ก่อนหน้าเกมกับไบรตันจะเริ่มขึ้น เป็นอีกคนที่ออกมาส่งเสียงชื่นชมรูเบน อโมริม กับผลงานที่แสดงออกมาใน สาม เกมหลังสุด พร้อมชี้ว่านี่คือช่วงเวลาสำคัญและชัยชนะที่สำคัญต่อทีมและรูเบน อโมริมอย่างมาก เพราะเขาเชื่อว่าหากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสามารถรักษามาตรฐานในแบบนี้ไว้ได้ต่อเนื่อง ความคาดหวังอย่างการจบซีซั่นนี้ในพื้นที่ท็อปซิกของตารางมันใช่จะเป็นไปไม่ได้ผมคิดว่านี่คือสัปดาห์ที่ดีที่สุดในการทำงานของรูเบน อโมริม เราทุกคนคงเคยเจอสถานการณ์อะไรแบบนี้มาแล้ว ผมไม่แปลกใจถ้าเราจะพูดว่าเขาสุ่มเสี่ยงจะตกงานหลังเบรกทีมชาติเดือนตุลาคม ผมเชื่อว่าเขาอยู่ภายใต้ความกดดันมหาศาล และผมรู้สึกว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเร็วๆนั้น แต่ชัยชนะที่แอนฟิลด์มันพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าสิ่งต่างๆสามารถพลิกกลับมาได้ และชัดเจนเลยว่ามันสำคัญมากๆแน่นอนรูเบน อโมริมยังไม่ได้หลุดพ้นจากปัญหาทั้งหมด และจะสามารถสบายใจได้ แต่อย่างน้อยที่สุดตอนนี้ผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอยู่ในจุดใกล้เคียงกับที่พวกเขาคิดว่าสมควรได้อยู่ แน่นอนแหละอันดับของพวกเขาอาจล่วงไปสัก สองถึงสาม อันดับได้ หลังจากทีมอื่นแข่งเกมวันอาทิตย์จบลง แต่มันก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่แปลกอะไรเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือสัปดาห์ที่สำคัญมากต่ออโมริม การเฉลิมฉลองของทีมหลังเกมมันสะท้อนว่ามีอะไรมากกว่าแค่ความรู้สึกโล่งใจ มันคือความรู้สึกว่าใช่ พวกเราต้องการอะไรแบบนี้นี่แหละ เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ผมรู้สึกกังวลเล็กน้อยว่านักเตะไม่เชื่อในระบบของรูเบน อโมริม บางทีอาจมีบางส่วนที่พวกเขาไม่ชนะเกมการแข่งขัน และเริ่มตั้งคำถามกับมัน โดยฟังเสียงรบกวนที่พวกเราทุกคนรวมถึงตัวผมเองได้เพิ่มเข้าไปสู่การรับรู้ของพวกเขา อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่ไม่ต้องสงสัยเลย คือเมื่อคุณพูดคุยกับผู้คนในและรอบๆสโมสร พวกเขายืนยันตลอดว่านักเตะชอบรูเบน อโมริม ในฐานะบุคคลจริงๆ และนั่นก็มีความสำคัญมาก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาไม่ได้สูญเสียจิตวิญญาณและพลังงานในห้องแต่งตัว รวมถึงความรู้สึกที่พวกผู้เล่นมีต่อเขา นักเตะในทีมยังชัดเจนว่าต้องการเล่นเพื่อเขา พวกเขากระหายชัยชนะ และคุณก็เห็นมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาบ้างในสัปดาห์ที่ผ่านมาผมหมายถึงการชนะที่แอนฟิลด์ไม่ว่าจะในฤดูกาลไหนก็ถือเป็นเรื่องพิเศษ แต่การที่รูเบน อโมริมชนะที่แอนฟิลด์ได้ในช่วงที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนแบบนี้ กลับทำให้พวกเขามีกำลังใจขึ้นมามาก เราจะตั้งตารอเกมสัปดาห์หน้ากับ Nottingham Forest และเกมเยือน Tottenham ในสัปดาห์ถัดไป เดือนนี้ยังมีงานใหญ่รออยู่ แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเดือนแห่งการตัดสิน ถ้าสัปดาห์ที่แล้วเกมกับลิเวอร์พูลเริ่มต้นได้ไม่ดี มันอาจจะออกมาแตกต่างออกไปก็ได้มันรู้สึกแตกต่างมาก รู้สึกเหมือนว่าโมเมนตัมอยู่กับพวกเขานิดหน่อย และมีจิตวิญญาณที่ดีขึ้น ขณะเดียวกันแกรี่เนวิลยังชี้ไปที่กุญแจสำคัญที่ทำให้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในวันนี้แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง นั่นคือการมีอยู่ของผู้เล่นอย่างไบรอัน เอมบูโม และมาเตอุส กุนยา ผมคาดหวังว่าความคงเส้นคงวา เพราะนี่คือสโมสรระดับที่ไม่ควรขาดหายสิ่งนั้นนานเกินไป แนวคิดเรื่องของการชนะเกม สองถึงสาม เกมติดกันแบบนี้ ไม่ควรถูกพรากไปจากความปกติของสโมสร เพราะมันเป็นอะไรที่ยากในการสร้างความเชื่อมั่นแบบนั้นขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ผมคิดว่ามันกำลังจะมีบางอย่างเกิดขึ้นการมีคุนย่ากับเอมบูโม พวกเขาสลัดความเสี่ยงในการเซ็นสัญญาผู้เล่นทิ้ง ด้วยการดึงผู้เล่นที่พิสูจน์แล้วว่าทำผลงานได้ดีในพรีเมียร์ลีกได้แน่นอน เข้ามาเติมเต็ม และพวกเขาสองคนหิวกระหายจะนำเสนอในระดับที่แตกต่างออกไป ผมคิดว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างเลยนะที่ทำให้รู้สึกสบายใจได้กับดีลแบบนี้ เมื่อผมมองยูไนเต็ด ตอนนี้เอ็มบูโมเหมือนคนที่อยู่กับทีมมานาน เขาดูหิวกระหาย เขาดูต้องการทำประตูให้ได้ตลอดเวลา อย่างไรก็ตามยูไนเต็ดยังมีบางอย่างที่ต้องพัฒนาอีกมาก แต่ทั้งสองคนนี้จะช่วยทีมคว้าชัยชนะได้อีกมากมายแน่นอน หากคุณสามารถรักษาทรงเกมรับให้กระชับได้มากพอ และพวกเขามีกองหลังที่ยอดเยี่ยมอยู่ ระบบหลังห้าแบบนั้นก็แกร่งได้โดยมีมิดฟิลด์ตรงหน้าให้พวกเขาสองคนขึ้นหน้า และทำในสิ่งที่ต้องทำมันอาจเป็นสูตรสำเร็จสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ที่จะมีฤดูกาลที่ดีในการเข้าไปอยู่ในกลุ่ม หก อันดับแรก สุดท้ายคือเครื่องหมายคำถามที่แกรี่เนวิลยอมรับว่ายังมีต่อเบนจามินเชสโกกองหน้าคนใหม่อยู่บ้าง แต่เขาเองก็เห็นอะไรดีๆจากนักเตะรายนี้ว่าสามารถจะไปต่อได้ มันมีคำถามเกี่ยวกับเชสโก เห็นชัดว่าเขากำลังเป็นดิวเสี่ยง เป็นคนที่ใครรู้จักน้อย ยังดูไม่ค่อยลงตัวกับทีมนัก แต่มันมากกว่าแค่การทำประตูนะ มันเกี่ยวกับการทำงานร่วมกันด้วย เมาส์กับบรูโน่ คุนย่า เอมบูโม มองเผินๆเหมือนจะไม่รู้ว่าเชสโกจะกลืนลงไปในเกมได้ยังไง ได้ตอนไหน ผมคิดว่าเขายังขาดความเร็วในการตามเกมระดับนี้ เขาจำเป็นต้องเร่งเกมตัวเองให้ทันเพื่อน ของแบบนี้ต้องใช้เวลาหน่อย เขาอายุยังน้อย แต่เขาจำเป็นต้องไต่ระดับให้ได้ ด้วยค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์มันคือดีลใหญ่มาก ถ้าเชสโก้ปรับตัวได้เมื่อไหร่ สามประสานแนวรุกจะถือว่าเป็นอะไรที่น่ายำเกรงจริงๆ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนมันเป็นเรื่องประสานงานของผู้เล่นสองคนมากกว่า และนั่นคือความท้าทายของทีมด้วยในสัปดาห์ต่อๆไปสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ย้ำกันอีกที โปรแกรมต่อไปรออยู่คือเกมประเดิมเดือนพฤศจิกายน ไปเยือนถิ่นเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์วันที่ หนึ่ง ตามด้วยการเยือนลอนดอนเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในวันที่ แปด ซึ่งจะเป็น สอง เกมก่อนเข้าช่วงเบรกทีมชาติครั้งสุดท้ายประจำปีปฏิทินปัจจุบัน เป็น สอง เกมสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าปีศาจแดงสามารถเก็บผลการแข่งขันที่ดีได้ เอาแค่ชนะและเสมออย่างละหนึ่งเป็นอย่างน้อยที่สุด แค่นี้ก็ถือว่าบรรลุความคาดหวังได้ในระดับหนึ่งแล้วแหละครับ